ก็คือมาแค่แป๊บเดียวเพราะว่า อะไรไปเม้นเร็ว
อ๋อ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่า เจนนี่ทำไมแกไม่เป็นเมนแรกงอน
เฮ้ย เราจะพูดชื่อทำไมเดี๋ยวเขาก็รู้หมดว่าแกอยู่กับใคร
เสียใจนะเว้ย อยู่กับหมูเด้ง หมา
เด้งอะไร
หมาเด้ง
เด้งเนย
เสียงเปลี่ยนเหรอจริงเหรอ น่าจะป่วยนิดนึงสายนี่นะ3 วิบ๊ายบาย
ฮะ
มาโรโชว์ด้วยนี่ประกาศแล้ว บอกแล้วก็คือ 22 23จะบอกว่าใครไป
ใครไป ใครไป
หมูไปหมูเด้ง ครบ200,000แล้วเหรอ จริงเหรอ
อะไรนะ
ครบ200,000แล้วเหรอ ยังหรือเปล่า ยังหรือเปล่า
ได้ขนมปังด้วยนะ เสียงมันออกไปข้างนอก
คือเอางี้นะ
มา มาซาร่าโนคอนเฟชั่น
มาซา มาซาละ คือ หนูคิด setlist ละ หนูคิด setlist 2 วันเลย
ยังอีก 20,000
เอา อีก20,000ไปเลย ไปกดเลย
ที่โค้ดเลยที่โค้ดเลย
ก็ใครอยากมาดู ก็ต้องมาดูแล้วล่ะเพราะว่าหนูคิด setlist ด้วย first time ที่ทำ เอ้ยไก่เอ้ยไก่โอ๊กสมอแตะเลยอะ
เอ้ย เอ้ยเลยเหรอแก เฮ้ยวันนี้รุ่นหกขึ้น stage ในครั้งแรกปะ
ใช่
มันออกยังไงอยากดูอ่ะ
อยากขึ้น stage trainee
เออ
อยากขึ้น stage trainee อ่ะ
มันดูยัง
ขึ้นไปแค่4 ครั้งเองคิดถึงนะมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากตอนนั้น
หนึ่งครั้ง2 วันสี่รอบ
ถูก <laughs> ขอบคุณนะ setlist แบบเดอะ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงได้อ่านหรือยังคุณได้อ่านหรือยัง
มันดีมันดี อ่านแล้ว
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อ่านแล้วแต่ลืมแล้ว อุ้ย ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ อุ้ย
ใช่ Paradise Park
นี่แกดูถ้าเน็ตเราไม่ขึ้นเราจะมีสติกเกอร์นี้น่ารัก
น่ารักอ่ะ
อยากเน็ตไม่ขึ้นเลย
อุ้ยขอบคุณ
เสียงดวงของกังวานของกังวานของกังวานของกัง
ขอบคุณนะ มี unit ด้วยใช่ unit อะไรเอ่ย เจลลี่หรือ
ยูนิต
<laughs> ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้นะ
น่าสนใจนะ
สมองไหลอะไรทำไมหัวมันฉันเป็นสิ่งนี้เท่าเมื่อไหร่แกจะเม้นหน้า แกไม่เม้นน่ะทำไมไม่เม้นน่ะ
ก็เน็ตไม่ดีอ่ะ เฮ้ย ทำไมของแกเป็นเหลี่ยมอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมเอมี่เหลี่ยมอ่ะ
เหลี่ยมจัดอะเออทำไมของหนูเหลี่ยมอะ
แคปก่อนเหลี่ยม
ทำไมทำไม
พี่บุ๊กก็ไลฟ์อยู่
ของคนอื่น ไม่ของคนอื่นเป็นวงกลมแล้วหนูเป็นเหลี่ยมอะ แกงแกงของอะไร
ทำไมอ่ะทุกคนทำไมเอมี่เหลี่ยมอ่ะ ทำไมคนอื่นนี้มันเอมี่เหลี่ยม เอมี่เหลี่ยมอยู่คนเดียวเลยนะ
ก็รีบ200,000เร็วๆสิ มังกรเกือบหงอีกแล้วจริงเหรอ จริงด้วยอะ ตลอดไปอะ
ยังไม่เกือบยังไม่เกือบถ้ามีอีกหนึ่งจะเกือบ
ตลอดไปอะ มิชาไง
อ๋อโรโชเหรอ
อืม
อ๋อคิดว่ามาถึงตอนนี้
ไปไหมไปงานแคทด้วย วิ่ง
อานาตา ไม่เห็นขึ้นเลย
อะไร
เห็นแล้ว
เออไม่ขึ้นเหรอ ถ้าเราชวนได้วันนี้ไม่เจอวันไหน ไม่เงิน
งั้นกัน
รู้แหละว่าไปไหน อืม ได้ไหมได้ไหมนะได้ไหมได้ไหม เทระบบอุ๊ยเพิ่งมาตะเรง
ฉันพิมพ์แล้วไอ้ฉันพิมพ์ว่าไอเหลี่ยมมันไม่ขึ้นฉันพิมพ์ไป3 รอบแล้ว ฉันพิมพ์ว่าเทสระบบแล้วมันขึ้นอะ
ไหนขอดูหน่อย
ทำไม
ไอ <laughs> เพราะมันมีคำว่าไอปะ มันเป็นคำหยาบปะ
อ่ะ งั้นลอง
ไอ
งั้นฉันลองอันนี้
มันเป็นคำหยาบปะ
งั้นลองอันนี้
เขาไม่ให้พิมพ์คำหยาบเหรอ <laughs> จริงด้วยอ่ะเขาไม่ให้ พิมพ์คำหยาบอ่ะ ทำไมเขาแบบ ลองพิมพ์คำหยาบ
เฮ้ยพิมพ์คำหยาบอะไร
แสดงว่าเขาห้ามพิมพ์คำหยาบ
เราเป็นกัปตันนะทำดี
ก็ แล้วถ้าไอไม่โทรอะไอ โอ้ห้ามพิมพ์คำหยาบนะทุกคนไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ๆไม่ขึ้นจริงด้วย ไอ้ไก่
<laughs>
ไม่ขึ้นอ่ะ
ค่ะบล็อกทั้งเมมบล็อกทั้งแฟนคลับเลย พิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่า happy ภาษาไทยไม่ได้รู้ปะ
ไม่ได้จริงแค่ฉันพิมพ์
จริงด้วยอะไม่
แค่ดูฉันพิมพ์สิ
คือพิมพ์มาเยอะมากอะ
ฉันพิมพ์อะไรแบบนี้ก็ อะไรอะ
ไอ อะไร
happy ก็ไม่ได้ เอ้า
<laughs> เจนนี่
อุ้ยมันจะเห็นในกระจกไหม
ไม่ หนึ่ง
อุ้ยโทรศัพท์ค้างเลยเอมี่ฉันรู้แล้วเอมี่โทรศัพท์ค้าง
พิมพ์เยอะ พิมพ์คำหยาบโดนบล็อกเลย
นั่น member โดนบอกเลย
เฮ้ย ทำดีๆ อยู่กับแพ้เหรอ
ใช่
น้องขับน้อง หมูมาค่ะ อุ้ยวันนี้ไปทำอะไรมา
จะพูดแบบแพลว
ได้เลยวันนี้เราไปทำอะไรมา
อะไร
เอาไปทำอะไรมาเจลลี่รู้ไหม
ไม่รู้ วันนี้เราไปทำอะไร
วันนี้เราไปทำอะไรมา
พูดได้เหรอ
อืมไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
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 ฮ่าฮ่าตลกกันได้ซีเข็ดด้วย
ทำอะไรมาทำไมมาอยู่ด้วยกันไม่บอก ไม่บอกรักเจนนี่รักเอมมี่มาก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 นี่
มัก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 นี้
มาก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 รักเหมือนกันมากมากมาก
อะไร
มากมากนะ
I love you
อะไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เขาน่ารักไหม
คือวันนี้หนูนั่งเถียงกับเจลลี่ว่า นมอ่ะ มีโปรตีนไหม
ไหนส่วนประกอบหลักเลยเหรอ
คือนมอ่ะมันคือโปรตีนไงนมมันคือโปรตีนแล้วแบบหนูอ่ะเจลลี่อ่ะชอบกินนม high protein ใช่ป่ะแบบที่มันเป็นแบบขวดแบบ ขวดสวดทรงองค์เอวอ่ะที่ไม่ใช่ขวดธรรมดา
โคสทรงอมเอวแบบ
แล้วเจลลี่ก็เถียงว่า
ทีผมอยากเช็ค
อันอื่นอ่ะมันไม่มีซึ่งอะไรนมมัน
ไม่ฉันยังไม่ได้พูดเลยว่ามันไม่มีฉันบอกว่าก็แกบอกว่ากินแล้วมันต่างจากปกติยังไงฉันก็เลยบอกว่ามีโปรตีนอ่ะทุกคนรู้ไหมว่าทำไมคนออกกำลังกายถึงจะต้องกินโปรตีนเพราะว่ามันจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและถ้าทุกคนกินโปรตีนใช่ไหมแล้วยิ่งมาออกกำลังกายด้วยมันก็จะดีใช่ไหมแล้วการที่เรากินโปรตีนเยอะเนี่ยมันจะช่วยเราคุมหิวได้ด้วยทำให้เราแบบหิวยาก
อ๋อ น้อยใช่ไหมมันน้อย
มันจะอยู่ท้องนานไงเข้าใจไหม
ไอ้แต่คุณบอกว่านมตอนนั้นหนูหยิบนมแบบนมที่ไม่ใช่นมโปรตีนอะที่ไม่ใช่นมโหดโหดอะ
อืม ไม่ก็ตอนแรกอะแกหยิบอันนั้นก็แกบอกว่าแกอยากกินชาไทยแต่ว่ามันมีนมที่มันเป็นชาไทยด้วยแล้วฉันก็เลยบอกว่าอันนั้นมันไม่อร่อยแล้วมันไม่ในแกก็หยิบอันนั้นแล้วแกก็เลยถามว่ามันมีโปรตีนไหมฉันก็เลยคิดว่ามันเทียบเท่ากับโปรตีนที่เป็นแบบขวดแบบนั้นไหมฉันก็เลยบอกว่ามันไม่มี
พูดอะไรวะ อ๋อ เข้าใจไหมทุกคนตามนั้นเลย
อืมเสียงดัง เพราะฉะนั้นเราจะกินนมที่ไม่มีโปรตีนกันนะคะ
คือตอนเนี้ยเจลลี่กินทุกอย่างแบบ
ที่ไม่มีโปรตีน
ไม่กินทุกอย่างที่แบบต้องได้สารอาหารอะถ้าไม่ได้สารอาหารคือจะไม่กินอะแล้วหนูกินอะไรต๊อกบกกี เค้ก กรอบ
แต่อร่อยมากอะเค้กกรอบอะ
สรุปนมอันไหนอร่อยกว่ากันหนูไม่เคยกินนมแบบ high protein เลย
ต้องลองกินมันจะมียี่ห้อที่มันอร่อย
ไม่กินกินก็ได้
ไม่กินกินก็ได้
กินก็ได้ขอกินหน่อยหมดแล้ว
กิน อันไหน
นมโปรตีน
ไม่อันนี้ไม่มีโปรตีนนะ
อ๋อแกไม่ได้ซื้อมา
หืม พี่อยากกินอันนี้ไหม ฉันอยากรู้ว่าชื่อฉันเคยกินในห้างสรรพสินค้าไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อยากรู้อยากกินแต่แบบอะไรที่แบบว่า
เออห้างสรรพสินค้า
มีประโยชน์อะ
เฮ้ยดีใจนะ เหมือนโดนชมว่าเป็นคนมีประโยชน์
มีประโยชน์ มีโทษทุกวัย
รสชาติแบบนี้เลยใช่ไหมอร่อยอร่อยเค็ม
ไม่อยากกิน
แต่มันมีรสแต่มันเป็นรสสาหร่ายนะ
ไม่อยากกิน
ขนมข้าวโพดกินเข้าไปอร่อย
ไม่อยากกิน ไม่กิน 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 ไม่กิน
ทำอะไรกินอะไร
ไม่กิน ไม่กิน
ไม่กิน
ไม่กิน
ก็ แล้วแบบ
What is that?
ไม่กินไม่ใช่เหรอ
ไม่กินถ้าไม่มีคนป้อนเราเล่นกินเองก็ได้
ก็ไม่กินบ้านแล้วไม่กิน
อืม
ไม่กิน
อร่อย
อยากกินทาร์ตชาเขียวอ่ะ
ตู้ปลาตู้ปลา เพิ่งเคยเห็นตู้ปลา
อ๋อ
ไม่หรือเคยเห็นนั้นอุ้ยไม่ค่อยมีคนส่งตู้ปลาเลยอะ
แต่ไม่ค่อยมีคนส่งตู้ปลา
ขอบคุณค่ะ Rare item rare item
อยากเห็นตู้ปลาอีกสักอัน
อยากเห็นตู้ปลาอีก100อัน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น หยอกหยอก
เพราะว่าไม่เคยเห็นไงก็เลยต้องเห็นเยอะ
ไม่เคยเห็นตู้ปลาอควาเรียมคืออะไร
ๆอควาเรียม
อควาเรียม
อควาเรียมหนูชอบไปอควาเรียม
ตู้ปลาตู้ปลาตู้ปลา โอ้แพงอะ มันแพงอะ
เพราะฉะนั้นเอามาอีกเยอะๆ
<laughs> ทุกคนดูจะรีบ
คืออะไรอะทำไมมันไม่
อร่อยเอาไปกินเลย
แกดู แกเหมือนบะหมี่
วันๆน่ะดูแต่แบบ
อะไร
อะไร
แต่ดูนะมันไม่ แบบมันไม่แยกออกจากกันอะ
เน็ตกลาง
เฮ้ยทำไมพูด
ไม่เน็ตน่ารักเลย
ทำนี่ไงนี่ไงนี่มันคลุกแล้วมันก็ไม่แตกตัวเห็นไหม
ว้าว amazing งอน
No matter what I do
งอน ทำไมเจลลี่มาแต่เสียง ถ้าอยากเห็นเจลลี่
ก็ส่งรูปปลามาอีก5 อัน
<laughs> คิดถึงตู้ปลาจริง
งั้นไม่เคยถึงน้องเอมี่หรอ
ตอน เสียใจอะทำไมทุกคนถึงเลือกที่จะพิมพ์ว่าคิดถึงตู้ปลาแต่ว่าคนที่ทุกคน ไม่ตัดพอแล้วขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะอ้วง
ไม่แทนตู้ปลาได้เลย
ขอบคุณนะอ้วง กาตุยกาตุยกาตุยอาริกาโตอาริกาโต คิดถึงโอเคหนูรู้แล้วว่าคิดถึงจุ๊บจุ๊บเลย
อาริกาตุย
กาตุยร้องเพลงอู้จูจูจู ร้องเพลงนี้ร้องเพลง
อาจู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 
เลิกตัดพอเลย
อาจูจู
นี่คือวิธีปิดปาก ใช่ กาตุยเติมไฟ หนูไม่มีไฟใน
สวยอ่ะ
TikTok ด้วยซ้ำ
สวยอ่ะ
อะไร แล้วบอกสวย
ก็กดเข้ามาแล้วเห็นน้องก็เลยบอกว่า
แล้วเธอเคยบอกว่าฉันสวยไหมอ้าวแล้วผมหน้าเหลืองเลยยังไงดูดิทำไมมันเหลืองเลยอะ
อะไร
นี่ตอนนี้หนูกำลังจับแก้มเจลลี่อยู่นะ ถ้าคุณอยากปลดปล่อยเจลลี่
ดับเหนียง
ว้าย นุ่มอยู่นะ อยาก ต่อยเลย
ก็ต่อยสิ ถ้าต่อยก็ต่อยสิถ้า200,000เอมมี่จะต่อยเลย
ถ้า200,000มี่จะบีบแก้มเจลลี่ให้ทุกคนดู
ก็มีอยู่
กระจกสะท้อนเอา
พี่โมไม่เห็น
ไม่เห็นเธอ ไม่เห็นเธอ
อย่ามาโม้
โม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 
ทำได้ทาโกซี่ด้วยไม่รู้แกเห็นหรือเปล่าให้หอ
หึ
ให้ขับให้สกุชี่มาด้วย
จริงเหรอ
สกุชี่อันใหญ่มาก
อุ้ยแต่ว่าแพนเค้กมีสกุชี่ในรถเยอะมาก
หน
นุ่มมาก
บอกไปแบบ
แล้วแต่ละอันคือแบบว่าโคตรแบบ โคตรนุ่มอ่ะทุกคนหนูบอกเลยนะว่าสกุชชี่ที่นุ่มที่สุด ในประเทศไทยอยู่ในรถแพนเค้ก
เลยเหรอ ก็กดนี่เลยดิ
ไม่คุยด้วย
คนไม่คุยคุยไม่เป็น โอเค อ่ะเราไปคุยปะ
ให้ทายว่าใครโทรมาให้เจอรี่คุยเลย
ฮัลโหล ว่า อ่ะ
อ่ะ
ฮัลโหล
แพนเค้ก fast หรือ slow คือมันแล้วแต่จังหวะคือแบบว่าถ้าจังหวะถนนโล่งคือแบบ ขับ
อ้าวไม่มาแล้วเหรอ
ขับโหดอยู่นะ
เสียใจนะ
ไม่เป็นไรถ้าสมมติแพ้ไม่มาเราจะได้อ่านหนังสือเต็มที่
โอเค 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 โอจีโอจี
เพราะว่าแพทอะไม่อ่านหนังสือแน่นอนแล้วเราก็จะไม่อ่านหนังสือตามแพทแต่ว่าถ้าแพทมาใช่ไหมเราจะอ่านหนังสือเนาะเอ้ยเราจะไม่อ่านหนังสือ
อืม อันถ้าแพ้นอนเราจะไม่ได้อ่านหนังสือ
นั่งรถมิชายังเลย
อยากลองมานั่ง มิชันดูเป็นคนขับ
ขับ
ดีหรือเปล่า
เออดูเป็นคนขับเป็นเต่า
ขับเป็นเต่า
เดานะ
ขับเป็นเต่าเหมือนหน้าหน้าเหมือนเต่า
เฮ้ยแต่ว่า แบบน่าจะแบบ unexpected แบบว่า ดูจะแบบขับเร็วอะเออ
อาจจะขับรถแย่ก็ได้ เคยเห็นมิ ชัน
rest day ไหมพักผ่อน
พักมาเยอะแล้วอะ
พักทุกวันเลยอะ ทุกคนเราหนู
ไม่ บางวันก็ไม่ได้พักต่อไม่ได้อ่านหนังสือ
ใช่บางวันไม่ได้พักนะแต่ว่า
ก็ไม่มีเวลาอ่านอยู่ดี
ใช่
อุ้ยเศร้าอ่ะ เสียใจอ่ะ
พี่ปาล์มซิ่งไหมโอ้โห ไม่ซิ่งอะแต่ว่าคอนเทนต์อะแบบมันต้องเกิดอะไรขึ้นสักอย่างทุกครั้งอะ มี
แล้วตอนที่ไปด้วยกันสามคนอะตลอดเลย
จำใจมากมีรอบนึงอะ
ที่กินกล้วยเข้าไป
ที่กลวยปะ กลวยกลวย กลวยอยู่ใต้รถอะ
ตอนถอยรถแล้วมีกล้วยติดมาด้วยอยู่มุมลูก
คือจะถึงห้างอยู่แล้วแล้วกลวยห้างมันอยู่ข้างใต้รถอะ
เคยถ่ายคลิปไปตอนนั้นจะลบไปแล้ว
คือปกติแบบหนูอะไม่ได้แบบอยู่ไม่เคยนั่งรถเพื่อนวัยเดียวกันใช่ปะแต่ว่า แบบได้นั่งรถแพนเค้กก็รู้สึกว่าแบบเราอะ ควรจะขับรถได้แล้ว
จริงแล้วก็พาฉันไปเที่ยวด้วย
จริง
เพราะว่าแกเป็นพี่ฉัน
หนูขับรถได้แล้วแต่ว่าหนูยังขับรถไม่ได้ <laughs> หนูอายุถึงแล้วแต่ว่ายังขับรถไม่เป็น
หนูขับรถได้แล้วแต่ยังขับรถไม่ได้
อ๋ออะไรนะ ยังขับรถไม่ได้ไม่มีใบขับใบอะไรนะ
ขับขี่ ไปขับขี่เหรอ
บัตรจอดรถ <laughs> หนูยังไม่มีบัตรจอดรถหนูก็เลยยังขับรถไม่ได้ไง แต่ว่า
อะไรแกพูดเหรอ
ใช่ตอนนั้นแบบพูดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
พี่กินน่าจะเออน่าจะแกพูดอ๋อก็น่าจะครั้งที่เราไป
ในรถพี่ปาล์มอะ ที่เรา
ที่พี่ปามกินกล้วยนั่นแหละ
ที่อ๋อไม่ไม่ใช่อันนั้นรอบที่เราไป
ไม่ใช่เหรอ
อะไรไม่เราไป
โยโย่แลนด์
เอกมัยอะที่เป็นอะไรนะดาวท้องฟ้าจำลองแต่ว่าปิด
อ๋อ
ไปถึงแล้วปิด คอนเทนต์มาก
เสียใจอ่ะ แล้วเราก็เลยไปไหนต่อ
กินข้าวปะ จอร์ดแฟร์ปะ
อ๋อ
อ๋อ นั่นแหละ ก็เลยอดเลย
อดมีบัตรจอดรถเลย ตลกอ่ะ
โอ้เดี๋ยวต้องให้แบบห้างออกมาจอดรถ คือแต่ว่าแบบถ้าจอดรถมันก็ต้องแบบหาอะไรสแตมป์อีกแล้วก็เราก็ต้องแบบจอดรถอีกใช่แล้วบางทีแบบไม่มีที่จอดแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
เฟกเวอร์ เราก็ต้องเสียตังค่าจอดรถอีก ใช่ไหม
งั้น งั้น งั้นเราก็จะติดรถ
ดูขา
โหขาเล็กจัง
อืม
ไปพาราไดซ์ด้วยเออไปเอาบัตรจอดรถที่พาราไดซ์แล้วก็แวะสักนิดนึงอะไรใดๆใช่ไหมเจลลี่
ใช่เลยฉันใช่เลย
ค่ะขึ้นค่ะ
อะไรคือฉันใช่เลย
คือฉันใช่เลย
เฮ้ยลืมปิดไวพีที
อ่านหนังสือไหม
อ้าวเพิ่งปิดไวพี
คือจริงๆคือแบบว่า จะมาพักสมองประลองปัญญานิดนึง
อีก10 นาทีไป
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอันนี้คือไม่เคยเห็นอีกแล้วอ่ะ
Theater theater
เมื่อกี้คือ theater เหรอ
อืม
เมื่อกี้เห็นเป็น สนามสุพัชลาไสย <laughs> ขอบคุณสำหรับสนามสุพัชลาไสยด้วยนะคะ
น่าจะต้องพูดว่า สนามชุบพระราชชัยชัย
สนามชูปาชิมาไสยฮะเหมือนมาก
สนามเอสุภาชัย
เอาเลยครับขอบคุณสำหรับสนามแล้วก็สำหรับขอบคุณสำหรับ ท้องฟ้าโอ้ย โอ้ย ขอบคุณสำหรับ
หมาที่กัดเข่าเอมี่
เฮ้ยแต่หนูดูนะหนูดู บอล อยากเตะ
ดูเหรอ
อยากเตะบอล นี่เหมือนรูป
อะไรอ่ะ งุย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 
เหมือนปะ นอนด้วยกันไหมวันนี้ไม่บอกอุ้ย
อุ้ย บอกก็ได้
บอกก็ได้อะให้ดูก็ได้ให้ดูแล้วหน้า
ไม่เอาแป๊บนึงขอใส่แว่นก่อนมันแว่นมานี่มา
คือต้องแบบต้องใส่แว่นด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวมัน
เอาแว่นมานี่มา อ่ะเราจะมาบีบแก้มให้ เป็นของขวัญ โคตรอ้วมดูนี่ ทุกคนดูเหมือนโมจิเหมือนสกุชี่เลย สนุกแหละโอ้ย แล้วบีบอย่างนี้ก็คือสิวไม่ขึ้นด้วยเพราะว่าผิวดีมาก บีบเป็นจังหวะลองเพลงนี้ ทำไมนะ
ดังนั้นฉันนี้มันมาจากกันออกมาเป็นยน นั่นนี่นั่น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  น่าชื่อเหมือนลูกเจี๊ยบเลย
เหมือนหมูเด้ง
ลูกเจี๊ยบกับแม่ไก่
ไปแล้วไปดีกว่า
ตาดีไก่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปอ่านหนังสือต่อ นี่
นี
นี่
่
เด็ก69เด็ก69บ๊ายบาย
ไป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 
ขอบคุณสำหรับพุงเขาด้วยนะตาเอง
ยายาไปยาไปไปยาไปไปยาไปยาไปยาไปไปไป
เฮ้ย